ตัวนะคะ จะวิ่งจากไหนไปไหน
วิ่งวิ่งไปตามต้น
เอาไปแล้ว เอาว้าย
ว้าย
เอาเอาเอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โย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 
ใช่อย่ายอมแพ้ ใช่อย่ายอมแพ้ลูก ใช่อย่ายอมแพ้ ระวังตกบันไดลูก ระวังตกบันได โอ้โห ตามมาติดติดตามมาติดติด
เอายัง เอานะ
ไหนไหนไปแล้วไหนไหนไปแล้ว เอาเอาโถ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 อุปสรรคเยอะ
เอาเอานู่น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 
เอาเอา เอาค่อยๆไป ค่อยๆไป
เอาแล้วนะ
ประคองไป
ไปแล้วนะ
ประคองไป ไหนไหนไปแล้วปูชาค่อยๆประคองไป เดี๋ยวไหนไหนก็ล่วง ไหนไหนล่วงหน่อยดิ ไหนไหนเอาปูชาไหนไหนล่วงแล้ว จังหวะ จังหวะนี้แหละลูก เอาเร็ว ไปเร็ว อย่า เอ้ย อย่าโกง อย่าโกง ใช่ อย่าโกง
อย่างนี้เขาเรียกว่าโกงค่ะ
อย่าโกง อย่าโกง
มดกระเจิงเลย
อย่าโกง อย่าโกง ค่อยๆมา ค่อยๆมา โอ้ยใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว อย่าเบียด อย่าเบียด
อย่าเบียดเบียน
เอาเอาเอาเดี๋ยว มันไม่อยู่บนช้อน เอาวิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้าน ห้ามโกงนะ มีกติกาแล้วนะ
ห้ามห้ามจับ
ห้ามจับคู่แข่งขัน
จับนะ
ห้ามไปจับคู่คู่แข่งขันนะ
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
อาชามาก่อนเลย ไหนๆต่อให้
วิ่งวิ่งไปถึงกระไดนะไปแล้วนะ
ก็หินหนูมัน
นายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็หินหนูมันกลมซะขนาดนี้ดูหินไหนๆดิ
ต่อให้ตั้งหลายก้าวแล้วลูก
<laughs> นี่เขาเลือกมาเหรอ
อย่าเพิ่ง
มันไม่มี
เอาไป ไป
แซงแล้ว
อุ้ยไหนไหนแซงแล้ว เอา เอา พยายามเข้า สู้เขา สู้เขา
เอ้ยอย่าเอามือจับดิ
สู้เขา อย่าจับผู้แข่งขัน แพ้นะ ปรับแพ้นะ จับผู้เข้าแข่งขัน ปรับแพ้นะ ถือว่าผิดกติกา ห้ามจับผู้แข่งขันคนอื่น
เอ้ย
ใช่
เอ้ย